ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับวันนี้ก็วันว่างๆนะครับ ก็เลยล้างรถที่ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับของภรรยาก็จะเป็นมิโอนะครับอันนี้เป็นสีทำจากผมนะครับสีระบบ 2K นะครับ ก็นี่ทำสีมาแล้ว4 ปีนะครับถ้าไม่4 ปีก็คือไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับ นี่ครับ สี4 ปี นะครับ สีแพงๆมันดูแลรักษาง่ายครับอันนี้ไม่ได้ใช้อะไรนะครับแค่ล้างด้วยน้ำยาล้างรถ แค่นี้ครับ นี่ นะครับ แล้วก็แค่ล้างปกติครับไม่เคยใช้น้ำยาขัดสีด้วย นะครับ สำหรับคนที่เคยมาที่บ้านผมแล้วผมให้ดูเนี่ย ก็เปรียบเทียบให้ดูไปแล้วนะชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ไม่4 ปีก็เกือบเฉียดๆเลยแหละนะครับจำไม่ได้แน่ๆนะครับ นี่ครับ นี่แลกเกอร์นี่ผมเคลือบให้หมดทุกชิ้นนะครับ เพื่อให้แลกเกอร์มันทนนะครับ นะ สี4 ปี ครับ ก็เป็นไปตามที่เห็นเนี่ยแหละครับ นี่ก็เป็นรถที่เบิกชุดสีแท้ใหม่มานะครับเรามาทำสีผมไม่เล่นสีเดิมนะครับเพราะสีเดิมมันเงาสู้ผมไม่ได้ แล้วก็มันแข็งสู้สีรุ่นระบบใหม่ๆไม่ได้นะครับ นี่ครับดู นี่แลกเกอร์ตัวนี้ก็เคลือบให้นะครับที่ว่ามันนูนๆอยู่เนี่ย มันตัวนี้มันหนาครับชิ้นนี้ แต่ก็เคลือบให้เคลือบยากครับแต่เคลือบให้ นะครับ โอเคนะครับก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับงานสีระบบ 2K ตี้สะพานใหม่ สีสามารถทนน้ำมันเบนซินทนเคมีได้เหมือนรถยนต์ออกจากศูนย์เลยนะครับ สวัสดีครับผม